วิธีการฟิตติ้งแบบเดิมๆนะครับก็คือเราก่อนที่จะผลิตเสื้อผ้าออกมาเป็นพันๆตัวเนี่ยเราต้องตัดเย็บออกมาหนึ่งตัวก่อนเพื่อจะลองใส่ดูว่ามันสวยหรือเปล่าถ้าไม่สวยเราก็ต้องแก้ไขก็คือเย็บผ้าดิบมาหนึ่งตัวเรียกเด็กในโรงงานมาใส่ให้ไซส์ใกล้เคียงกับแบบที่เราสร้าง ทีนี้เราก็ลองใส่ดูทีนี้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะสมมุติว่าทําเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยครั้งแรกเสื้อวงแขนอาจจะล้างแก้ปุ๊บแล้วก็ไปเย็บวางผ้าใหม่รอบที่2รอบที่ส,ส,ส่วจนกว่าจะพอใจเพราะว่าถ้าไม่ทําอย่างนี้เนี่ยเราจะผลิตออกมาพันตัวเนี่ยมันดีกว่าเสียทั้งพันตัวเลยก็คือเสียตัวเดียวดีกว่าเสียพันตัวเพราะงั้นก็คือ ทุกโรงงานเนี่ยเขาจะฟิตติ้งโดยโดยวิธีนี้ก็คืออาจจะกว่าจะได้แบบหนึ่งเนี่ยอาจาาจะต้องฟิตติ้ง3ารอบกว่าจะกว่าจะผ่านทีน,นี้เราก็แก้เสร็จแล้วก็ลงผ้าจะดีกว่าไหมถ้าเรานําเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการทดแทนการเย็บผ้าดิบก็คือเป็นหุ่นโมเดล3 d หุ่นโมเดลเนี่ยเราก็สามารถจะปรับไซส์ได้ตามไซส์ที่เราต้องการทุกจุดเลยไม่ว่าจะออรอบคออกสูงอกต่า รอบเอวอกส,ส,สะโพกต่างๆก็คือปรับไซส์เป็น S, M, L อ่ะแล้วเราก็เซฟเอาไว้เสร็จแล้วเราก็ดึงมาใช้ภายหลังได้ท <_' S 1> ีนี้แพทเทิร์นเนี่ยเราทำจากโปรแกรมเสื้อผ้าแล้วเราเราก็มาใส่ในโปรแกรม 3D fitting เสมือนการเย็บจริงแรนเดอร์ใส่พอใส่เสร็จแล้วเราสามารถจะมองทะลุผ่านไปได้แบบ C2 เลยว่าตรงไหนครับตรงไหนหลวมเราก็แก้ในแพทเทิร์นเราก็เห็นทันทีเลยว่า ตรงที่เราแก้เนี่ยสวยหรือยังเราแก้จนกว่าเราจะพอใจทีนี้การทํางานบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถจะให้ลูกค้าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกเนี่ยสามารถจะรีโมทผ่านทีมลีเวอร์ซูมหรืออ n นิ a เดต่างๆเนี่ยก็คือเข้ามาร่วมแก้ไขฟิตติ้งกับเราได้ซึ่งถ้าเป็นการเย็บผ้าแบบทั่วไปแบบแบบเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าต้องมาที่โรงงานอย่างเดียวเพื่อจะมาดูแต่ทีนี้ถ้าเราทําในโปรแกรมครอปเนี่ย ก็คือเราสามารถจะผ่านซูมได้ก็คืออยู่ที่ไหนในโลกก็คือมาสามารถจะจอยแก้ไขแบบร่วมกันได้จนกว่าเราจะพอใจและที่สำคัญคือไม่ต้องมานั่งเสียผ้าผ้าที่เรามานั่งเย็บเนี่ยก็ไม่ต้องเย็บแล้วก็คือทุกอย่างแก้ไขในคอมพิวเตอร์หมดจนกว่าเราจะพอใจเสร็จแ,แล้วเราถ้าโอเคปุ๊บแล้วเราถึงจะนำไปผลิต อันนี้หลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถจะให้นางแบบเนี่ยเดินแฟชั่นโชว์ได้ก็คือแทนที่เราจะใช้คนจริงๆเราก็ใช้หุ่นโมเดลเดินแบบแฟชั่นที่เราออกแบบเนี่ยเป็นแฟชั่นโชว์แล้วเราก็เอาวิดีโอตัวเนี้ยไปทำคอนเทนต์ในสื่อโซเชียลต่างๆได้